สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองคุยกันเรื่องความเชื่อ พิธีกรรมเก่าแก่ที่น่าสนใจมาก ๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันนะครับ มีตั้งแต่เรื่องการเข้าทรงรักษาโรคที่สุรินทร์ไปจนถึงปริศนาเรื่องโลงหินโบราณในกัมพูชาเลย
ค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลจากงานศึกษาพิธีปัญโจลมวด โดยตรงเลยนะคะ แล้วก็มีบทความเกี่ยวกับพวกโลงหิน ความเชื่อเรื่องพิธีศพสมัยก่อนด้วย
ดีเลยครับ งั้นเรามาลองเจาะลึกกันดู ว่าเบื้องหลังความเชื่อพวกนี้มันมีความหมาย หรือมีแง่มุมไหนที่น่าทึ่งซ่อนอยู่บ้าง
ได้เลยค่ะ เริ่มที่ปัญโจลมวดที่สุรินทร์ก่อนเลยไหมคะ
ครับผม
คำว่าปัญโจลเนี่ยก็คือการเข้าทรง ส่วนมะมวดก็คือแม่มดหรือร่างทรง แต่จริง ๆ แล้วนะคะคำว่ามะมวดเนี่ยเขาว่าเพี้ยนมาจากโมมดที่แปลว่ามาหมด
อ๋อ มาหมดคือหมายถึงเชิญมาหมดทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ คือเชิญทั้งครู ทั้งวิญญาณบรรพบุรุษ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ มาหมดเลย แล้วที่น่าสนใจคือมะมวดหรือร่างทรงเนี่ยเป็นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ ไม่ได้จำกัดเพศเลย
แบบว่าใครก็ได้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกแล้วว่างั้นเถอะ
ถูกต้องค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้เลือกเองเลย
แล้วพิธีนี้หลักๆ คือทำไปเพื่ออะไรครับ
หลักๆ เลยก็คือการรักษาการเจ็บป่วยค่ะ เขาเชื่อว่ามันเชื่อมโยงกับสิ่งลี้ลับนะคะ เวลาจะทำพิธีนี่ก็ไม่ใช่แค่ครอบครัวคนป่วยนะ แต่ว่าเพื่อนบ้านคนในชุมชนก็จะมาช่วยกันเตรียมงานจัดประรำพิธี เครื่องเส้นไหว้
อืมอืมเป็นงานของชุมชนเลย
ใช่ค่ะ พอเริ่มพิธีก็จะมีการไหว้ครูทั้งครูดนตรี ครูมะมวดก่อนเลย
และช่วงที่พีคที่สุดก็คือตอนเข้าทรงหรือปันโจลมะมวดสินะครับ
ใช่เลยค่ะ ตอนนี้แหละที่ร่างทรงหรือมะมวดจะเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทับร่าง แล้วไม่ใช่แค่พูดผ่านร่างนะคะ แต่คือร่างทรงจะเปลี่ยนไปเลย ทั้งการแต่งกายที่ต้องแต่งตามที่วิญญาณที่มาเข้าระบุ อาจจะเป็นชุดเขมรพื้นบ้านผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่เลย
โห มีการเปลี่ยนการแต่งกายด้วย
ค่ะ แล้วก็มีการร่ายรำที่ไม่ใช่ท่ารำแบบที่เราเห็นทั่วไปนะคะ แต่เป็นท่าทางที่สื่ออารมณ์ สื่อความหมายออกมาเลย อย่างตอนขับไล่สิ่งชั่วร้ายท่าก็จะดุดันน่าเกรงขาม หรือตอนรักษาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ฟังดูเข้มขลังมากเลยครับ แล้วขั้นตอนการรักษามีอะไรที่แบบเฉพาะเจาะจงไหมครับ
มีค่ะ มีพิธีที่เรียกว่าเลี้ย อันนี้คือเหมือนปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากตัวผู้ป่วย แล้วก็มีอีกพิธีที่น่าสนใจมากคือกาเป้ค่ะ
กาเป้ ยังไงครับ
เขาจะใช้ไข่ดิบนะคะ มาวนๆรอบตัวผู้ป่วย เชื่อว่าไข่เนี่ยจะดูดเอาสิ่งไม่ดีหรือโรคร้ายออกมา เสร็จแล้วก็จะเอาไข่ใบนั้นไปใส่ในภาชนะสารเล็กๆ ที่เรียกว่าเป แล้วก็ ใช้มีดฟันทิ้งไปเลย
อ๋อ เหมือนตัดขาดเอาสิ่งชั่วร้ายทิ้งไปเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของการกำจัดสิ่งชั่วร้ายแล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ยังมีช่วงที่มะมวดจะมาพบปะลูกหลาน หรือจำลองอาชีพของบรรพบุรุษที่มาเข้าทรง เช่น ถ้าเป็นควานช้าง ก็จะทำท่าทางเหมือนควานช้าง
โห มีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีดนตรีประกอบด้วยนะคะ ที่น่าสนใจคือมันผสมกันถึง 3 แบบเลย มีทั้งปี่พาทย์แบบไทย กันตรึงแบบเขมรสุรินทร์แล้วก็มีเสียงแคนแบบอีสานด้วย
โห สามอย่างเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งจะบรรเลงเพลงไหนจังหวะไหนก็แล้วแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาเข้าทรงตอนนั้นต้องการแบบไหน
แล้วพอรักษาเสร็จมีอะไรต่อครับ
ก็จะมีพิธีเรียกขวัญผู้ป่วยให้กลับมาสู่ร่างเรียกว่าเฮาปลึง มีการเสี่ยงทายทำลายอาการด้วยไข่ขวัญ แล้วก็ปิดท้ายด้วยพิธีอำลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องรักษาโรคอย่างเดียว แต่ยังช่วยเรื่องความสัมพันธ์ในชุมชน การเชื่อมโยงกับบรรพบุรุษ แล้วก็ให้กำลังใจคนป่วยด้วย
อืม เป็นมิติทางสังคมทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งจริง ๆ ครับ ทีนี้ขอข้ามมาที่อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องโลงหินโบราณที่กัมพูชาบ้างครับ ที่ว่าเจอกันในปราสาทเก่าแก่ ยุคไล่ๆกับนครวัดเลย
ค่ะ เรื่องนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย มีการค้นพบกลุ่มโลงหิน เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีการประดับตกแต่งคล้ายๆคิ้วบัว เจอที่ปราสาทเบงเมเลีย บรรทายสำเร็จหลายที่เลยค่ะ อายุของมันก็น่าจะราวๆ พศ 1650 ซึ่งก็ใกล้เคียงกับยุคสร้างนครวัดจริง
แล้วตอนแรกเขาสันนิษฐานว่ามันคืออะไรครับโลงศพเลยหรือเปล่า
ๆ ใช่ค่ะ ตอนแรกก็คิดกันแบบนั้น เพราะปราสาทบางแห่งเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นมฤตกาลัย คือสถานที่ประกอบพิธีศพของกษัตริย์ตามคติเทวราช โลงหินพวกนี้ก็น่าจะใช้บรรจุพระศพจริง
แต่เหมือนมันมีอะไรไม่ชอบมาพากลใช่ไหมครับ
ๆ มีข้อสังเกตค่ะ อย่างโลงบางใบเช่นที่บรรทายสำเร็จเนี่ย ดันมีรูเจาะอยู่ ทั้งข้างบนข้างล่างเลย ซึ่งมันดูแปลกๆ ถ้าจะใช้บรรจุศพจริงๆอะค่ะ แล้วที่สำคัญเลยคือ ไม่เคยมีการขุดพบพวกกระดูกหรือชิ้นส่วนมนุษย์ ในโลงหินพวกนี้เลยสักครั้ง
อ้าว ไม่เจอหลักฐานเลยเหรอครับ
ไม่เจอเลยค่ะ นี่เลยเป็นจุดที่ทำให้นักวิชาการเริ่มคิดว่า เอ๊ะ หรือมันจะไม่ใช่โลงศพตรงๆ
แล้วเขาไปเจอคำอธิบายอื่นจากไหนครับ
เขาก็เลยลองเชื่อมโยงไปหาความเชื่อดั้งเดิมในแถบอุษาคเนย์เราเนี่ยแหละค่ะ โดยเฉพาะพวกวัฒนธรรมหินใหญ่ สมัยก่อนประวัติศาสตร์นู่นเลย 3,000 กว่าปีมาแล้ว อย่างพวกกล่องหินที่บ้านวังประจบจังหวัดตาก หรือทุ่งไหหินที่ลาว สวนหินตั้ง พวกนี้มันเกี่ยวข้องกับพิธีศพเหมือนกัน แต่เป็นลักษณะที่เรียกว่าประเพณีฝังศพครั้งที่สองค่ะ
ฝังศพครั้งที่สองอันนี้คือยังไงครับ ผมไม่คุ้นเลย
คือพอศพแรกที่ฝังไปย่อยสลายหมดแล้วนะคะ เขาจะมีการจัดการกับกระดูกที่เหลืออีกครั้งหนึ่ง อาจจะเก็บรวบรวมใส่ในภาชนะ เช่นไห หรือเอาไปฝังไว้ใกล้ๆ หรือใต้หินใหญ่หินตั้ง ที่เป็นศูนย์กลางความเชื่อของชุมชน มีตัวอย่างชัดๆ ก็คือพิธีกุดของชาวจามในเวียดนามนะคะ อันนี้เป็นพิธีศพครั้งที่สองเหมือนกัน เขาจะนำขวัญของผู้ตายไปรวมกับพลังของบรรพบุรุษ ที่เชื่อว่าสถิตอยู่ในหินใหญ่ที่เขาเรียกว่ากุด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ได้ฝังร่างไปทีเดียวจบ แต่มีการจัดการกระดูกทีหลัง และแนวคิดนี้มันมาเกี่ยวกับโลงหินในปราสาทขอมยังไงครับ
ค่ะ มันก็เลยนำมาสู่แนวคิดเรื่องร่างเสมือนหรือ substitute body
ร่างเสมือน
ใช่ค่ะ คือเชื่อว่าหินใหญ่หรือกุดพวกนั้นน่ะทำหน้าที่เหมือนเป็นร่างกายจำลองหรือร่างเสมือนของผีบรรพบุรุษ ให้คนเป็นๆเนี่ยใช้เป็นที่เซ่นไหว้บูชาขอพรเพื่อความอุดมสมบูรณ์อะไรแบบนี้ ข้อเสนอใหม่สำหรับโลงหินในปราสาทขอมก็เลยมองว่า หรือจริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ใช่โลงศพ แต่เป็นร่างเสมือนเนี่ยแหละ ที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ในพิธีศพครั้งที่สองเป็นที่สถิตของขวัญบรรพชน ซึ่งอาจจะเป็นกษัตริย์ ที่ตามคติเทวราชแล้วเนี่ยจะต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเทพเจ้า
อ๋อ เป็นการผสมผสานความเชื่อดั้งเดิมเรื่องผีบรรพชน เข้ากับศาสนาใหม่จากอินเดียอย่างฮินดูหรือพุทธ ได้อย่างน่าสนใจมาก
ถูกต้องเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นการปรับตัวการผสมผสานความเชื่อที่ซับซ้อนมากๆเลย โลงหินพวกนั้นก็เลยอาจจะไม่ใช่ที่เก็บร่าง แต่เป็นเหมือนสื่อกลางหรือที่สถิตของพลังวิญญาณบรรพชนในรูปแบบใหม่ ที่เชื่อมโยงกับสถานะความเป็นเทพของกษัตริย์ไปด้วย
ฟังทั้งหมดวันนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยนะครับ อย่างพิธีกรรมปัญโจลามมดนี่ ก็สะท้อนการผสมผสานที่ลึกซึ้งจริง ๆ ทั้งเรื่องการรักษา ความเชื่อเหนือธรรมชาติ แล้วก็การแสดงออกทางวัฒนธรรมที่มันผูกพันกับชุมชนมากๆ
ใช่ค่ะ ขณะเดียวกันปริศนาเรื่องโลงหิน ก็ช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย การให้ความสำคัญกับบรรพบุรุษ แล้วก็ไอเดียเรื่องการใช้วัตถุอย่างโลงหินเนี่ยมาเป็นเหมือนสื่อกลางหรือร่างเสมือนทางจิตวิญญาณ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นการปรับเอาความเชื่อพื้นเมืองเดิม ให้เข้ากับระบบศาสนา หรือระบบความเชื่อที่ใหญ่กว่าที่รับเข้ามาใหม่นะคะ
อืม ครับ ฟังแล้วก็ทำให้อดคิดต่อไปไม่ได้เหมือนกันนะครับว่า แนวคิดเรื่องพิธีกรรม การสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็น หรือแม้แต่การใช้วัตถุมาเป็นสัญลักษณ์แทนพลังบางอย่างเนี่ย มันยังคงสะท้อนหรือทรงอิทธิพลอยู่ในความเชื่อ หรือการปฏิบัติของผู้คนในยุคปัจจุบันนี้บ้างไหม ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ถึงแม้ว่ารูปแบบมันอาจจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยแล้วก็ตาม
ถ้าคุณชอบเรื่องลึกลับแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้นะครับ เพราะครั้งหน้าเราอาจพาคุณไปเจอ ความจริงบางอย่างที่ไม่เคยถูกพูดถึง แล้วเจอกันในตอนหน้า อย่าลืมระวังเสียงที่ได้ยินอาจไม่ใช่แค่เสียงจากคลิปนี้ สวัสดีครับ